สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเซลป๊อกนะครับที่นี่รถยนต์มือ2ดีออโต้ยุทธคาอุบลราชธานี วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Navara NP 300 2.5S คันนี้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับรถอยู่ด้านหลังผมนี้ครับเป็น Navara NP 300 นะครับเครื่อง 2.5S นะครับตัวนี้เป็นตัวเตี้ยเรามาแต่งสูงยีราฟหล่อๆให้เลยครับมาครับมาชมกันครับไฟหน้าของเขานะครับคันนี้นะครับเป็นระบบไฮโดรเจนนะครับพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ด้านหน้านะครับข้างหน้าถัดลงมานะครับก็จะเป็น ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแต่ว่ายังไม่ได้นะครับแต่ว่าสามารถแต่งได้ครับแต่งเพิ่มได้นะครับกระจังหน้าของเขานะครับเป็นตัดกับตัวรถนะครับเป็นสีเทานะครับเป็น3ก้านนะครับตรงนี้นะครับสวยโดดเด่นขึ้นมาอีกครับถัดมานะครับ แม็กของเขานะครับลูกค้าครับแม็กของเขาเป็น Navara XR6 ครับผมยางเป็นยางดันลอปปี 2019 ตัวนี้จัดหล่อให้เลยครับเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวสูงนะครับสไตล์ยีราฟนะครับถัดมานะครับตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ด้านข้างนะครับไม่ได้ไปอยู่ที่กระจกแล้วนะครับตัวนี้อยู่ด้านข้างนะครับถัดมานะครับของเขานะครับที่จับหรือว่าเบ้าจับนะครับตัวนี้นะครับเป็นสีรมดำนะครับตัวนี้ครับถัดมาคิ้ว คิ้วไม่มีไม่เป็นไรซื้อกับผม ผมติดเพิ่มให้อีกรอไปในตัวอีกเลยครับ ถัดมาครับเดี๋ยวบอกก่อนคันนี้นะครับเป็น4ประตูนะครับตัวเตี้ยแต่ว่าเรามา จัดแต่งให้หล่อๆเป็นตัวสูงเลยนะครับเป็น4ประตูนะครับด้านหลังประตูหลังก็เป็นรมดำเหมือนกันนะครับเบ้าจับนะครับตรงนี้นะครับ ถัดมายางข้างหลังเหมือนกันครับกับด้านหน้านะครับเป็น6ก้านเหมือนกันนะครับถัดมาครับด้านหลังของเขานะครับ ด้านหลังของเขาตัวนี้จะเป็นคิ้วเนาะคิ้วเสริมออกมาโดดเด่นขึ้นมาครับชุดไฟด้านหลังของเขานะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นไฟถอยไฟถอยไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเบรกนะครับด้านหลังของเขานะครับ จุดเด่นนะครับลูกค้าครับคันนี้ เป็นตัวเตี้ยแต่ว่ามีกล้องหลังนะครับ มีกล้องหลังนะครับ Navara NP 300 4 ประตูปี 2018 มีกล้องหลังด้วยนะครับถัดมาครับไฟด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านซ้ายก็เหมือนกันกับด้านขวาเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งนะครับคือฝาถังนะครับฝาถังก็ พร้อมกับตัวรถเป็นสีพร้อมกับตัวรถเลยนะครับตัวนี้ มาครับเดี๋ยว จะเป็นยังไงภายในเราไปชมกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมเซลป๊อกนะครับเข้ามาอยู่ด้านในตัวรถแล้วนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมสตาร์ทรถให้ดูก่อนครับ มาแล้วครับ คันนี้อันดับแรกบอกก่อนเลยนะครับไมล์อยู่ที่ 67,000 กิโลครับนี่เลย 67,000 กิโลปี 2018 วิ่งน้อยมากครับลูกค้าครับเดี๋ยวมาดูมิติฟังก์ชันด้านในกันดีกว่าหน้าจอของเขานะครับ มาพร้อม FM AM แล้วก็ AUX นะครับอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ช่อง USB นะครับอยู่ด้านล่างนี้เลยช่อง ตัว power outlet power outlet นี่1จุดนะครับลูกค้านี่1จุด นี้อีก1จุดครับผมยังมีอีก1จุดครับอยู่ในนี้ครับดูเลยมีถึง3จุดเลยทีเดียวนะครับคันนี้กล้องมองหลังใช้ไม่ได้ไหมเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยให้ดูกดนะครับใช้ระบบกดลงแล้วก็เข้าเกียร์นี่เลยครับกล้องมองหลังครับมาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับมาพร้อมจากโรงงานเราไม่ได้ติดเพิ่มนะครับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ระบบ manual นะครับปรับถึง4ระดับเลยนะครับ ระบบแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กมีให้2จุดนะครับมี1จุดตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่ง ผู้โดยสารนะครับมาอีกจุดเด่นจุดหนึ่งครับเบาะครับเบาะของเขาเป็นสีขาวนวลนะครับหรือว่าสีครีมนั่นเองครับ
Okay.
มาพร้อมลายตะเข็บนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับสวยมากบอกเลยคันนี้นะครับจัดหล่อไม่พอสวยพร้อมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังผู้โดยสารประตูที่4เลยดีกว่าเดี๋ยวผมขึ้นนั่งให้ดูเลย นี่นะครับข้อดีของเขาขึ้นนั่งนะครับรถตัวสูงไม่พอมีที่จับให้ด้วยครับนี่ขึ้นสบายมากเลยครับปั๊บมานั่งนี่เลยครับลูกค้าครับสีโหหรูหรามากสีนะครับขาวสะอาดสีนวลนะครับสีสวยนะครับมาพร้อมโรงงานของโรงงานเลยนะครับมีอีกจุดเด่นนะครับตรงนี้เลยครับที่วางแก้วโอ้โหไม่พอยังมีแอร์หลังอีกด้วยครับดูดีครับนี่ครับแอร์หลังก็มีนะครับบางรุ่นนะครับไม่มีแอร์หลังนะครับจะบอกให้นั่งข้างหลังนี้ต้องเปิดแอร์แรงๆอันนี้ไม่ต้องเลยครับแอร์ระดับ2นั่งข้างหลังสบายเลยครับโอ้นั่งสบายมากเลย แล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันคันนี้บอกเลยเร้าใจแน่นอนไปเลยครับ เดี๋ยวก่อนครับก่อนไปห้องเครื่องนะครับผมพาดูโครงสร้างรถก่อนนี่มาดูเลยครับเม็ดอาร์ตของเรานะครับอุ้ยถอดไม่ออกนี่เลย นี่เลยครับดูเลยครับผมถอดให้ดูก่อนเลยนะครับเอารอบคันเลยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นน็อตประตูหรือว่าเม็ดอาร์ตนะครับสีเดิม แล้วก็อยู่ครบทุกเม็ดนะครับลูกค้าครับโอ้โห คันนี้บอกเลยว่าตำหนิไม่มีเลยครับลูกค้าครับมาดูฝั่งนี้กันเลยครับ นี่เลยครับสีนะครับลูกค้าครับสีของเขานะครับสีจากโรงงานแท้เลยนะครับ เดี๋ยวตากล้องพาดูเม็ดน็อตประตูด้วย มาผมถอดดูให้หมดเลยเนี่ยผมถอดดูให้หมดเลยครับ ถอดดูให้หมดเลยดูเลยครับ ดูเลยครับนี่เลยป่ะทีนี้เรา ไปดูห้องเครื่องกันครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่หน้าห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ของเขานะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.5 DDTI นะครับ VGS Turbo นะครับฟังไม่ผิดแน่นอนครับ VGS Turbo นะครับคันนี้นะครับ มาเรามาดูห้องหน้าห้องเครื่องดีกว่าเม็ดน็อตของเขานะครับโครงสร้างของเขานะครับคันนี้นะครับบอกว่าคงเดิมมากครับดูเม็ดน็อตทุกตัวเลยนะครับ พาดูเลยครับไม่มีรอยถอดหรือว่าถ้าเป็นรถชนมานะครับลูกค้าครับด้านหน้าต้องมีการถอดหรือว่ารื้อจากโครงสร้างเดิมออกแล้วนะครับ เรามาดูห้องเครื่องครับห้องเครื่องดีไหมเดี๋ยวผมดึงนี่เลยนะครับปึ๊บ ดูเลยครับห้องเครื่องของเขานะครับไม่มีแน่นอนครับถ้ามี เครื่องมีปัญหาเราดึงที่วัด น้ำมันเครื่องขึ้นมาแล้วไม่มีควันไม่มีไอน้ำ ก็โอเคไม่เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาแน่นอนคันนี้นะครับมา เรามาดูห้องเครื่องกันแล้วเรามาฟังราคากันดีกว่าราคาคันนี้นะครับวางขายอยู่ที่ 489,000 บาทครับฟังไม่ผิดแน่นอนครับราคา 489,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทครับฟรีดาวคันนี้นะครับผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเดินทางเข้ามาดูรถได้ที่ดีออโต้ยุทธคารถยนต์มือ2อุบลราชธานีนะครับพบกับผมได้เลยนะครับคันนี้สนใจติดต่อที่เบอร์ 0842923326 เซลป๊อกนะครับ 0842923326 เซลป๊อกนะครับ จะเป็นคลิปหน้าหรือเป็นรุ่นไหนต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ที่เพจนี้หน่อยนะครับยังไงวันนี้ผมขอฝากคันนี้ไปหน่อย NP 300 ปี 2018 ราคาขายอยู่ที่ 489,000 บาทสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ